สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life กลับมาที่การแปลหนังสือ Conversation with God Book โฟร์ หรือสนทนากับพระเจ้าเล่มที่ สี่ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเล่มนี้ยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทย ผมเพียงแปลด้วยตัวเองจากต้นฉบับภาษาอังกฤษ คุณสามารถย้อนกลับไปรับชมรับฟังคลิปบทก่อนๆได้จากเพลย์ลิสต์ที่ชื่อว่า สนทนากับพระเจ้าเล่ม สี่ นะครับ เอาละครับ เราไปว่ากันที่เนื้อหาบทที่ สิบแปด กันเลย โอเคครับ งั้นต่อไปข้อ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกในสังคมทุกที่บนโลกใช่ไหมครับ งั้นมาทวนกันอีกที ข้อ ห้า คือ เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วไม่ยอมรับแนวคิดในอารยธรรมมนุษย์ที่เกี่ยวกับความยุติธรรมและการลงโทษ ข้อ หก คือ เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วไม่ยอมรับแนวคิดในอารยธรรมมนุษย์เกี่ยวกับความขัดสนขาดแคลน ข้อ เจ็ด เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วไม่ยอมรับแนวคิดในอารยธรรมมนุษย์เกี่ยวกับการเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ พวกนี้เหมือนการเหวี่ยงแหไปทั่วเลยนะครับ จะเป็นไปได้ยังไงที่การอาศัยกันแบบกลุ่ม แม้จะเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงจากต่างมิติก็เถอะ จะสามารถใช้ชีวิตโดยไม่มีกฎเกณฑ์เพื่อควบคุมความประพฤติบ้างเลยหรือ เป็นไปได้ยังไงกันที่สมาชิกของกลุ่มจะไม่รู้สึกถึงการไม่เพียงพอบ้าง โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาไม่สามารถเรียกสิ่งใดๆว่าเป็นของตัวเองได้เลย เรามาดูกันที่ส่วนที่สองของคำถามก่อนนะ ไม่ว่าสิ่งใดๆก็ตามที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนั้นจะมีอยู่เพียงพอเสมอ เมื่อเธอคิดว่าตัวเองคงไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้ หมายถึงเมื่อการอยู่รอดไม่ได้เป็นคำถามแล้วล่ะก็ ความคิดเรื่องการเพียงพอหรือไม่เพียงพอก็ไม่สำคัญอีกต่อไป คำถามที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าจะอยู่รอดได้ไหม แต่เป็นจะอยู่รอดได้อย่างไร เมื่อการดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ได้ถูกยืนยันแล้ว การแบ่งปันที่สมบูรณ์และเต็มที่ในทุกสิ่งที่มีอยู่ แก่คนที่มีก็จะเกิดขึ้น และความร่วมมือในการอนุรักษ์ธาตุใดๆ หรือสิ่งของใดๆที่ไม่ได้มีอย่างไร้ขีดจำกัดในทุกหนแห่ง ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ ในสภาวะทางกายภาพก็จะเกิดขึ้น ผลจากเรื่องนี้ก็จะไม่มีความขาดแคลนได้ถูกเอ่ยถึง และอะไรก็ตามที่มีรูปแบบในธรรมชาติที่ไม่ได้มีอย่างไร้ขีดจำกัด ก็จะไม่ถูกนำมาใช้ หรือทดแทนด้วยสิ่งอื่นที่มีประโยชน์ และสามารถนำไปใช้สอยได้อย่างเท่าเทียมกัน ดีจังเลยนะครับ ยังมีบางแห่งในจักรวาลที่สิ่งจำเป็นจะไม่มีวันหมดไป แต่บนโลกของเราคงไม่ได้โชคดีแบบนั้น ที่จริงเธอโชคดีนะ ไม่มีธาตุอะไรที่จำเป็นต้องใช้หมดไปจากโลกของเธอได้หรอก งั้นเหรอครับ แล้วสิ่งธรรมดาสามัญอย่างน้ำล่ะครับ เหมือนที่ผมบอกไว้ มีมนุษย์เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มหาศาลที่ยังไม่สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้เลย การขาดแคลนน้ำไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือความตั้งใจจริงต่างหาก มีพวกเธอจำนวนไม่มากที่ใส่ใจพอในการนำน้ำสะอาดเพื่อผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้แบบทันทีทันใด ถ้ามีจำนวนคนมากพอแล้วล่ะก็มันก็จะไม่ใช่ปัญหา ถูกครับ สถาบันทรัพยากรโลกรายงานไว้ในเว็บไซต์ว่า ติดอาวุธด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง ประเทศที่ประสบความตึงเครียดสูง สามารถดำเนินการบริหารและมีกลยุทธ์ในการเก็บรักษาแหล่งน้ำของตน โชคร้ายนะครับ ประเทศที่มีสถานะเศรษฐกิจในระดับล่างอาจไม่มีศักยภาพเหล่านี้ ดังนั้นมันน่าจะต้องขึ้นอยู่กับประเทศที่ร่ำรวยกว่า เพื่อช่วยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ใช่ มันก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือกันในอารยธรรมทั้งหมดนั่นแหละ ฉันขอยืนยันกับเธอเลยนะ มันไม่ควรมีพื้นที่ใดในโลกที่คนไม่สามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้ และไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะทำให้เป็นผลดีแก่ชีวิตได้ เท่ากับการที่ผู้คนบนโลกให้ความใส่ใจแก่ผู้อื่นได้อย่างเพียงพอ แต่ต้องจดจำไว้ว่า ตามที่เธอบอกนะนะ ที่เราพูดถึงเผ่าพันธุ์ที่ยอมปล่อยให้เด็กๆจำนวนมากกว่า หกร้อยห้าสิบ คน ต้องอดตายเพราะขาดอาหารทุกๆชั่วโมง ใช่ครับ เรายังเป็นเผ่าพันธุ์ที่ล้าหลังอยู่แน่ๆ ทั้งการกระทำหรือการขาดการกระทำ รบกวนท่านช่วยขยายหน่อยครับ จะป่าเถื่อนหรือไม่ก็ตาม ในนามแห่งความดี ประชากรบนโลกนั้นไม่สมควรที่จะต้องตายลงเพราะอาหารไม่เพียงพอ จากทั้งหมดทั้งมวล บนดาวเคราะห์ที่มีอาหารมากมายถูกเขี่ยทิ้งจากจานมื้อค่ำ ในภัตตาคารตั้งแต่กรุงปารีส สู่นครลอสแองเจลิส สู่เมืองโตเกียว ปริมาณที่มากพอในการหล่อเลี้ยงหมู่บ้านเล็กๆ บางพื้นที่ในโลกได้เป็นสัปดาห์ เด็กๆไม่ควรต้องอดอยากจนถึงความตาย ผมรู้ครับ กระทรวงเกษตรของอเมริกาได้คาดการณ์ว่ามีขยะจากอาหารเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกา มีถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแหล่งอาหารทั้งหมดแล้ว ประมาณการไว้ว่ามีอาหารจากร้านค้า ภัตตาคารและบ้านเรือนปริมาณ หกสิบหกจุดห้า ล้านตัน กลายเป็นขยะในปี สองพันสิบ นี่จากสถิติของรัฐบาลเลยนะครับ สิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยในอารยธรรมของผู้ที่วิวัฒน์ในระดับสูง และนี่คือคำตอบต่อคำถามที่ว่าทำไมเหล่าสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติจึงไม่เคยมีประสบการณ์ที่เรียกว่าไม่พอ มันจะมีเพียงพออยู่เสมอที่จะแบ่งปัน ข้อสงสัยที่ว่าสวรสสามารถดำรงอยู่ได้อย่างไรโดยปราศจากจรรยาบรรณเพื่อควบคุมพฤติกรรม ชัดเจนว่าความเข้มข้นในสภาวะแห่งการตื่นเป็นผลสะท้อนมาจากความเข้มข้นในการควบคุมตัวเองที่เผ่าพันธุ์นั้นๆพึงมี จรรยาบรรณของสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงจากต่างมิตินั้นช่างงดงามอย่างเรียบง่าย นั่นคือไม่คิดเรื่องผู้อื่น ไม่พูดเรื่องคนอื่นและไม่ทำสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น เหมือนกับสิ่งที่อยากให้ผู้อื่นคิด พูดและทำแบบนั้นกับตัวเอง โอ้โห เรากลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว เหมือนมีใครสักคนบนโลกเคยพูดไว้นานมากแล้ว ที่จริงแล้วทุกศาสนาบนโลกของเธอก็สอนสิ่งที่เธอเรียกว่ากฎทองคำในแต่ละเวอร์ชั่นของตัวเองอยู่แล้ว ความต่างระหว่างวัฒนธรรมมนุษย์กับอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงก็คือ สวรสนั้นนำกฎที่ว่าด้วยการตอบแทนซึ่งกันและกันมาใช้ในชีวิตของพวกเขาด้วย ไม่ใช่แค่ท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทอง ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับอารยธรรมที่ว่าหากมีใครสักคนทำบางสิ่งแก่ผู้อื่นโดยเป็นสิ่งที่เขาไม่สมควรทำกับตัวเองล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบางคนก่ออาชญผมแน่ใจว่าท่านคงจะบอกว่าไม่มีคำนี้ในภาษาของพวกเขา แต่ผมก็จะขอพูดละครับ ก่ออาชญากรรม ถูกแล้วไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมและการลงทัณฑ์ในวัฒนธรรมของสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงจากต่างมิติ ไม่มีใครก่ออาชญากรรมเพราะทุกคนเข้าใจว่าพวกเขาล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน การไปรุกรานผู้อื่นจึงไม่ต่างอะไรกับการรุกรานตัวเอง ไม่มีสิ่งที่เธอเรียกว่าความยุติธรรมด้วย แนวคิดเรื่องความยุติธรรมนี้ได้ถูกเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเป็นการกระทำที่ดีงาม ในสังคมมนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมและแน่นอนครับ ความยุติธรรมก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้กับทุกกรณีเสมอไป แต่อย่างน้อยคนส่วนใหญ่บอกตัวเองว่า พวกเขาสบายใจที่ได้รู้ว่าต้องมีความยุติธรรมตามมาอย่างแน่นอน การพิพากษาและการลงทัณฑ์ชั่วกับชั่วกัน เธอต้องตัดสินใจตอนนี้นะว่าต้องการพระเจ้าผู้มีความรักไร้เงื่อนไข หรือพระเจ้าผู้นิยมการพิพากษาการประณามการลงทัณฑ์ ผมรู้ครับผมรู้มันช่างน่าสับสนจริงๆเราทั้งหมดนั้นซับซ้อนมากๆเราไม่อยากถูกพิพากษาจากท่านแต่เราก็ต้องการให้ท่านพิพากษา เราไม่อยากถูกลงทัณฑ์แต่เรารู้สึกหลงทางถ้าไม่มีมันอยู่ และสิ่งที่ท่านพูดประจำในทุกการสนทนาฉันไม่มีวันลงทัณฑ์พวกเธอ เราจึงไม่อยากเชื่อ บางคนถึงขั้นโกรธเคืองเลยล่ะครับ เพราะหากท่านไม่พิพากษาไม่ลงทัณฑ์แล้วสิ่งไหนกันที่จะทำให้พวกเรามีพฤติกรรมที่ซื่อตรงและมีศีลธรรม หากไม่มีความยุติธรรมในสวงสวรรค์แล้วใครกันล่ะจะจัดการความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นบนโลก ทำไมเธอถึงได้ยึดให้สวงสวรรค์เป็นผู้จัดการกับสิ่งที่เธอเรียกว่าความอยุติธรรมกันล่ะ จะมีฝนอันสดชื่นที่สามารถชะล้างความอยุติธรรมตกลงมาอย่างนั้นหรือ ครับผม งั้นฉันขอบอกไว้นะฝนที่ตกมาเป็นได้ทั้งความยุติธรรมและความอยุติธรรมเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ อ้าวแล้วประโยคที่ว่าการแก้แค้นเป็นของฉันที่เป็นวจนะในไบเบิลล่ะครับ ฉันไม่เคยพูดพวกเธอสักคนแต่งขึ้นมาเองและพวกเธอที่เหลือก็เชื่อกันหมด ความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่เธอจะประสบหลังจากการลงมือทำบางสิ่ง แต่เกิดขึ้นเพราะเธอทำในสิ่งที่ควร ความยุติธรรมคือการกระทำจึงไม่มีการลงทัณฑ์สำหรับการกระทำใดๆ เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ ผมมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วล่ะครับ เพราะเรามัวแต่หาความยุติธรรมหลังจากที่ความอยุติธรรมได้เกิดขึ้น ทั้งที่เราควรทำในสิ่งที่ยุติธรรมในทุกๆกรณีผ่านการเลือกและการปฏิบัติต่อมนุษย์ทุกคนตั้งแต่แรก ถูกเผงเลยเธอตอกตะปูตรงหัวพอดี ความยุติธรรมคือการลงมือทำไม่ใช่การตอบโต้ เมื่อทุกคนในสังคมทำในสิ่งที่ยุติธรรมเช่นเดียวกับที่ทุกชีวิตในเผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการพิพากษาหรือการลงทัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งในโครงสร้างสังคมอีกต่อไปสินะครับ ไม่จำเป็นเลย แต่มันจะเป็นไปได้เหรอครับมันจะมีวันที่ทุกคนประพฤติตัวอย่างยุติธรรมได้งั้นหรือ มีสิเมื่อทุกคนตื่นขึ้น ทุกคนจะตื่นขึ้นได้เหรอครับ พวกเธอกำลังตัดสินใจกันอยู่ในตอนนี้ พวกเราเคยพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องนี้กันมาแล้วในบทสนทนาครั้งก่อน เป็นคำพูดแบบเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ บางส่วนที่เพิ่งพูดไปเหมือนการถอดเทปแบบคำต่อคำ จริงๆผมก็ดีใจนะครับที่ได้พูดซ้ำอีกครั้ง ก็เหมือนกับการจดจำประโยคเด็ดๆจากบทละคร หรือบทกวีที่ชื่นชอบนั่นแหละครับ ฉันขอดีใจร่วมกับเธอนะ สิ่งที่เรากำลังพูดในตอนนี้เป็นโอกาสดีมากๆของผม ที่จะได้นำมาผสมผสานกับสิ่งที่ท่านเคยบอกมาก่อนแล้ว สอดประสานกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว เป็นความตั้งใจของฉันเอง ส่วนหนึ่งของการเชื้อเชิญครั้งที่สามนั้น เกี่ยวข้องกับการบูรณาการในองค์รวมด้วยนะ จบบทที่ สิบแปด แล้วนะครับ ติดตามบทที่ สิบเก้า ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ